ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย มายามมอง ใส่มองไว้ตอนแรง ตอนเช้าเรามายามกรีดยางแล้วเราก็ลงมายามมานี่ หมอกนะพี่น้องหนาวได้พี่น้องไอ้เดียวนี่ ได้ใส่เสื้อปักใหญ่ผู้ได้นี่ซ้อนหลายโตผู้ได้นี่ มันหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวพอลงมาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย ระ หมอก <laughs> มาอย่ามองลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาไว้อยู่นี่จักสิเป็นในใดดอก มองสองตอน สามตอนขาดขาดดอกเอามาใส่ทิมไว้ หามันได้กิน ไปพี่น้องไปลองเบิ่งดูยามลองเบิ่งเป็นในใดก็ได้ได้บ่ได้ก็มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขานะบ่มาพันพันให้นะ ฮิฮิฮิ
ว่าเป็นปุ่มเลยว่ะ
<laughs> โอ้ปลาเป้า ว้าสิได้ปลาเป้า
เป็น
<laughs> ตัวบักใหญ่
เป็นปุ่มเลยพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย เนี่ย เนี่ย เอ้ย อืม
เป็นปุ่มเลยว่ะ
อืม มันนั่น วะ ปลาปาก ปลาทุบบึก
อ่า
เจ้าไปยังอันนี้
ปลาดูดฝุ่นก็มี
ปลาช็อกเกอร์ <laughs> ปลา
<laughs> อ่าได้อีกแล้ว
ปลาปาก มันจะปลาปากเนาะ
อืมมีแต่ปลาปะ
ปลาที่อื่นบ่มีบ่ ปลาเก้งบ่มีบ่วะ
บ่เห็นค่อยเห็นปลาเก้งว่ะ
อืม เรื่องมันน้ำอ่อนบ่ปลาเก้ง
ปลาปาก
อืม
โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเอาลุกลุกลุก
โอ้ยบ่มีรุดพันปาน คนยังสิปลดบ่ได้ซ้ำนี่
พันขนาดติ
เออ นี่
ซ้ำฟังซ้ำฟังโอ้ซ้ำฟังซ้ำฟัง
อีกตัวนึง <laughs> อีกตัวนึง น้องฝั่ง
โอ้ดังพุดพวด
ให้กูได้ลงเด้อบาดนี้
โอ้อีกแล้ว โอ้เลาะฟังเลาะฟังอีหลี
อืม นั่น
ปลาอย่างพี่น้องโอ้ปลากิ้ง
ปลาเก้ง เก้งอันนี้
ปลากิ้งปลาเก้งปลาเก้ง
ปลากระมัง
เอาแต่จังเอิญปลากระมัง
ปลากระมังอะไร
งอไป
นี่
ปลาเก้ง
ที่
โอ้สองสองพี่น้องสอง
ไอ้ ห้า
วันนี้หมานหมาน
นี่ เป็นเนี้ย ปลามันพัน พันหลาย เออ
ปลาหยัง
ปลานกเขา
ปลานกเขาตัวน้อยนะ
บ่แม่นปลานกเฮา
นกเขา
ปลานกเขาปลาตะ
อืม มันเคยได้เลาะฝั่งได้โอ้ได้อีหลีได้อีหลี อะเด
นี่
เลาะฝั่งอีหลี มันชอบได้เลาะฝั่งทางนี้เอเดได้อีกแล้ว
ปลาปาก ปลามันไปทางฝั่ง ปลาพวกนี้
ปลาไปเลาะฝั่ง ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว อืมเลาะฝั่งอีหลี ได้เลาะฝั่งทางนี้
อืม ทางนั้นมันบ่ถึก
อืม
ฝั่งนั้น อึด
โอ้ได้อีกแล้ว
มองขาดนี่มองเก่า มองเก่าหลายปีนี่ อึดอึดอึด้
โอ สอง
มองเก่า เออ เก่ามองแก
มองขาดกับมานอยู่พี่น้อง เอาเอาอีกได้อีกได้ อ่าป่าป่า
เฮ้ย
เอ้า
ปลาหยังอันนี้ปลาใน
ปลาใน
ปลาในน้อยอีกแล้ว บัก อืม ปลาในปลาใน โอ้ท่าเรียบร้อยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอย่ามองอย่ามองลัดเสาพี่น้อง มันอยู่ใด ว่าสิบ่มันสะดอก ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยังวะนี่เด้ปลากระไดพี่น้อง ได้การ ปะ มีแต่ปักงามๆได้ปลา ปลาตะเพียนปลาเก้ง ปะ ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิแม่มันจัง พอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะมาใส่ แต่เสียอย่างเดียว หนาวพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะเพราะต้อง ถึกน้ำ คำมันบ่หนาวนี่บ้า สิได้การอยู่ดอก ช่วงนี้สิมาใส่น้ำดอกพี่น้องเอ้ยพอได้กินพอได้อยากพอได้เฮ็ดปลาเค็มไว้ ให้ลูกให้หลานให้อ้ายให้น้อง ไปกิน นี่ ปลามันตัวงามพี่น้องเอ้ยก็มันนี่ปลามองเจ็ดเซนให้เนาะ มันบ่น้อยแหละตัวปลาพอดี เอาเอาสำนี้ก่อนพี่น้อง อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ